สวัสดีครับ วันนี้จะมาพูดถึง นะเหรียญรูที่เป็นเหรียญเงินนะครับ นะเหรียญรูที่เป็นเหรียญเงินนี่ก็จะมีราคาที่แพงกว่า นะครับ เป็น เหรียญรูในสมัยรัชกาลที่แปด นะครับ นะเหรียญนะถ้าหากว่าเป็นของแท้นะราคา ค่อนข้างสูง นะแต่เวลาเดียวกันที่เรา นะดูไม่เป็นหาซื้อมาได้นะครับระวังนะครับ นะ เหมือนเหรียญรูที่เป็นเหรียญทองแดงนะครับ ตรงนี้ถ้าไม่ได้มีการการันตีโดยผู้เชี่ยวชาญ นะครับนะโอกาสที่จะได้ของ นะ ปลอมนะครับ มีมาก ก็อยากเตือนเหมือนเหรียญรูที่เป็นเหรียญทองแดงนะครับ นะเหรียญเงินนี่มีราคาสูงกว่านะครับเพราะนั้น ถ้าท่านจะเก็บ หรืออยากสะสมนะ ขอเตือนนะครับว่าต้องมีความชำนาญ ถ้าหากว่าไม่มีความชำนาญแล้วในการดูเหรียญนะครับ นะโอกาสที่จะได้ นะของไม่จริงมีสูง นะครับ เพราะฉะนั้นจะต้องตรวจสอบหลายอย่างนะครับเพราะเป็นเหรียญที่มีราคาสูง นะเพราะผู้ที่อยากสะสมต้องมีความชำนาญต้องฝึก นะต้องหาข้อมูลนะจากแหล่งต่างๆ นะเพราะว่า นะใน ปัจจุบันนะครับ เหรียญเหล่านี้นะ นะมันก็ นะเป็นเหรียญที่เก่ามีราคาสูง นะแต่เวลาเดียวกันก็อย่างที่บอกว่าเครื่องจักรในการปลอมแปลงนี้ก็มีความสมรรถนะสูงมาก เพราะว่ามันทำด้วยเหรียญเงินแท้ๆแล้วก็เจาะรูแล้วก็ขึ้นลายแบบนี้เนี่ย ถ้าไม่มีการสอดไส้นะ เหมือนเหรียญที่ใช้อยู่ในปัจจุบันเนี่ยนะครับ ก็โอกาสนะ ที่จะทำปลอมจะมีความง่ายกว่า นะครับเพราะฉะนั้นอยากจะฝากถึงเพื่อนสมาชิกที่อยากได้เหรียญรูนะครับเพราะว่า นะในระยะนี้เนี่ยเหรียญรูเนี่ยจะ ถูกเผยแพร่แล้วก็ นะเหมือนกับกำลังฮิตนะครับ นะถ้าราคาถูกๆอย่างที่อาจารย์ว่าก็คือว่านะในราคาที่หนึ่งร้อยบาท ห้าสิบบาทเจ็ดสิบบาทอย่างนี้นะครับอย่างนี้ไม่เป็นไรนะถึงจะปลอมเราก็ไม่เสียดาย นะแต่ถ้าราคาเป็นหมื่นนะครับให้เรา จำคำเอาไว้ว่าเสียดายดีกว่าเสียใจนะครับเสียดายไม่เป็นไรแต่ถ้าเรา เกิดเก็บมาแล้วเป็นการลงทุนเราอยากขายต่อมันไม่ได้ราคาอย่างที่ว่านะพอเจอเป็นของปลอม นะครับมันก็จะไม่มีราคาไม่มีใครต้องการ นะเพราะฉะนั้น นะอยากจะฝาก นะให้พวกเราให้ความสำคัญนะว่า ถ้า อยากสะสมเหรียญเหล่านี้นะต้องมีความชำนาญนะถ้าไม่ชำนาญแล้วอย่าเสี่ยงยกเว้นว่าราคามันถูกๆหรือเรามีของเก่าอยู่แล้วที่เป็นของแท้ เรารู้ว่าเก็บสะสมกันมานาน นะ ก็ ไม่เป็นไรนะครับเพราะฉะนั้นหลักอยากจะเตือนเรื่องนี้นะเป็นเรื่องสำคัญนะครับเพราะว่าถ้าลงทุนไปแล้วนะได้ของปลอมมันขายแล้วไม่มีราคานะครับไม่มีใครต้องการ นะครับ นะเราจะมาเสียใจในภายหลัง นะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมนะครับ